สวัสดีครับวันนี้นะฮะเรามา อยู่ที่ แถวบางคล้านะฮะจังหวัดฉะเชิงเทรานะในวันนี้เนี่ยเราจะพามาชมสวนนะครับ มาชมวัดหัวสวนนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเป็นวัดที่นะฮะเป็นลักษณะของโบสถ์ที่เป็น สีเงินหรือว่าทำจากสแตนเลสนะฮะถ้าลองชมจากข้างนอกนะฮะ นี่คือบรรยากาศของวัดนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดท่านสังเกตเห็นจะเป็นโบสถ์ขนาดกระทัดรัดสวยงามนะฮะแต่ว่าประดับประดาไปด้วย ลักษณะที่เป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสทั้งหลังเลยจริงๆนะฮะซึ่งหลายๆท่านเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าเป็น โบสถ์เงินนะวัดโบสถ์เงินนะฮะเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งเนี่ยนะก็บอกว่าเป็นวัดโบสถ์ทองไม่แน่ใจว่าลักษณะเนี่ยจะคล้ายคลึงกันไหมนะเดี๋ยวให้ดูที่เสาก่อนแล้วกัน ยกเว้นที่พื้น ถ้าเกิดดูที่พื้นเนี่ยยังเป็น กระเบื้องอยู่ นะดูที่เสาก่อนนะฮะ คือเป็น ลักษณะที่มีการสร้างแบบ เป็นที่แปลกใหม่เหมือนกันนะฮะ นะครับดูเนื้อสัมผัส เพิ่งมาครั้งแรกนะครับเพิ่งมาครั้งแรกคนค่อนข้างน้อยนิดนึงนะฮะเพราะว่า อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปชมข้างในดีกว่าว่าลักษณะของพื้นที่นะฮะโบสถ์ที่ ให้เข้าไปชมเนี่ยนะครับลักษณะเป็นอย่างไร อันนี้เข้ามาแล้วนะฮะจะมีทับธรณีเนี่ยก็ ธรณีเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสนะฮะนี่ด้านใน นะ ดูก่อนนะครับ ด้านในสวยมากนะครับ นะฮะด้านในสวยมากนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ องค์พระประธานนะฮะ ในส่วนขององค์พระประธานเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธ นะมหาลาภนะครับซึ่งมีการประดับประดาแต่งองค์ทรงเครื่องด้วย ศิลปะที่สวยงามจริงน่าจะ ออกไปทางสมัย สุโขทัยด้วยซ้ำไปนะครับ นะฮะเดี๋ยวให้ดูว่าในบรรยากาศของ นะ บริเวณรอบผนังเป็นอย่างไร นะคือเป็นลักษณะของ การ วาดนะฮะวาดเขียนเป็นรูป ในพุทธประวัตินะครับเป็นลักษณะเหมือนโบสถ์ทั่วไปนะฮะเดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆนะครับ ลองเข้ามานะฮะ เข้ามาดูรายละเอียดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเข้ามาในนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าน่าจะร้อน แต่ว่าพอความเป็นจริงแล้วพอเราได้เข้ามาเนี่ยนะครับไม่ได้ร้อนอย่างที่คิด ซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นว่า ในส่วนของโบสถ์เนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของหินอ่อนนะฮะแต่ว่าที่นี่ถึงแม้จะเป็นสแตนเลสแต่จริงๆแล้วเข้ามาแล้วเนี่ย อากาศจะร่มเย็นมากๆนะครับถ้าลองชมนะฮะความสวยงามขององค์พระประธานนะฮะ สวยจริงนะฮะ นะเดี๋ยวให้ชมนะ ต้องบอกว่ารายละเอียดนะสวยงามจริงนะแต่ว่าอาจจะมีความแปลกใหม่นะฮะเนื่องจากโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผนังโบสถ์เนี่ยจะเป็นลักษณะของลายฉลุ แล้วก็มีจำหลักเยอะแยะมากมายแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโบสถ์นี้ ไม่ใช่นะฮะ โบสถ์นี้จะเป็นพื้นเรียบนะฮะและเป็นลักษณะของเงาสะท้อน คล้ายๆติดกระจกเหมือนกันนะครับคล้ายๆติดกระจกเหมือนกันทำให้บรรยากาศของ โบสถ์ที่ ดูลักษณะกระทัดรัดก็จะดูมีความโปร่ง และก็ดูลักษณะคล้ายๆกับมีความใหญ่โตดูไม่อึดอัดนะฮะถ้าเกิดท่านใดชอบนะครับวัดที่นี่อยู่ที่บางคล้านะฮะวัดที่นี่อยู่ที่บางคล้าคนน้อยมากนะฮะอยากจะแนะนำให้มาเที่ยวกันนะฮะให้มาลองมาชมมาทำบุญนะอาจจะ ไม่มีลักษณะของ การดำเนินการในเชิงของมีวัตถุมงคลขายเยอะแยะมากมายแต่ก็พอมีจุดทำบุญอาจจะมีน้อยนะฮะมีเฉพาะที่ไหว้พระเท่านั้นเองแล้วก็เป็นจุด สำหรับ การ หยอดตู้เล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ไม่เยอะนะฮะแต่ไม่เยอะอ่ะเดี๋ยวให้ดูบริเวณด้านนอก มา เนี่ยให้ชมนะครับ ให้ชมเลยนะฮะ แดดค่อนข้างร้อนนิดนึงแต่ว่าทางวัดเองเนี่ยเขาก็ดูแล นะฮะ แดดร้อนแต่ว่าใช้ ตัวที่ปูสีเขียวเป็นหญ้าเทียมนะฮะให้สามารถที่จะเดินชมความงามของโบสถ์ได้นะฮะเนี่ยท่านมองเห็นนะครับ ดูด้านหลังนะฮะ สวยงาม นะแม้แต่ใบสีมาท่านดูนะฮะ ใบสีมารอบโบสถ์เขตที่เป็นเขตของ พระอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสเช่นเดียวกันนะฮะ นี่เลยนะครับถ้าเกิดท่านเข้ามาเนี่ยนะฮะโบสถ์ก็จะอยู่ตรงท้ายๆของวัด นะครับแล้วก็ จะมีพระที่อยู่ด้านหน้าประจำโบสถ์นะฮะสวยงามมากๆนะฮะสำหรับวันนี้นะครับใน การชมวัดที่นี่เนี่ยก็จะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าร้อนเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสมานะฮะมาเที่ยวกันเยอะๆนะ สวัสดีนะฮะสำหรับทุกท่านนะครับ นี่เรามาเจอกันแล้วนะฮะอันนี้เป็นจุดที่3สำหรับการทำบุญไหว้พระในวันนี้นะฮะเรามาที่วัดปากน้ำโจ้โล้นะฮะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ด้านหน้าโบสถ์นะฮะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นโบสถ์สีทองนะเป็นวัดที่ทำตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาก่อนแต่นะฮะก็เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับสำหรับในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็คือเป็นปากน้ำโจ้โล้นี่ก็คือว่าเป็นการสร้างวัดที่ล้อตามชื่อของปากน้ำนะสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยเคยกีฑาทัพมาที่นี่ นะตรงบริเวณตรงนี้เลยนะฮะก็เลยมีการสร้างวัดสร้างวาและวัดนี้เนี่ยวัดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาด้วย นะสังเกตดูพื้นที่นะเขาทำได้สวยจริงๆนะนี่คือวัดสีทอง นะฮะคือมีความเป็นทองอร่ามมากๆนะดูเลยฮะ ก็จะสังเกตเห็นว่าที่นี่เนี่ยนะครับก็จะมีการบริหารจัดการที่ดีนะฮะมีพื้นที่ในการที่จอดรถแล้วก็มีผู้คนเข้า นะเข้ามาที่วัดเยอะแยะมากมายนะครับนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็พื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีจุดที่จะ ดึงดูดผู้คนนะครับนอกจากในส่วนของโบสถ์ที่เป็นโบสถ์สีทองลักษณะอย่างนี้นะที่สวยงามอร่าม เดี๋ยวเดินพาเดินชมรอบๆแล้วกัน สวยงามอารามแล้วนะครับก็จะมีจุดที่เราสามารถไปไหว้อีก2จุดก็คือจุดที่เป็นศาลของ สมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ที่เป็นในส่วนของ จุดที่เป็น พระ เขาเรียกว่า พระปู่ชีวกอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะซึ่งไปไหว้มาแล้วเนี่ยนะจำชื่อไม่ได้ นี่คืออาณาบริเวณนะฮะสวยงามจริงๆตั้งแต่ซุ้มประตูด้านนอกนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงโบสถ์ด้านในนะเดี๋ยวให้ดูสภาพ คือพอบอกว่าเป็นสีทองนี้ก็สีทองจริงนะฮะเนี่ยดูปลายโบสถ์นะครับนี่หลังคาของโบสถ์ นะฮะ ดูกำแพงโบสถ์ นะครับ ดู สีมาโบสถ์นะครับเป็นสีทองหมดนะฮะเป็นสีทองหมดอารามมากๆนะครับเนี่ย สภาพสวยงามที่สุดนะฮะ นี่ คือรอบโบสถ์เนี่ยเขาก็ทำปู เป็น พื้น เขาเรียกพื้นอะไรนะ พื้นกระเบื้องนะครับแล้วก็ด้านหน้าโบสถ์เนี่ยก็จะมี ทำที่นั่งพักนิดหน่อย ข้างๆโบสถ์เนี่ยนะทั้งวัดเลยเนี่ยก็จะเป็นสีทองหรือสีเหลืองนั่นเองนะไม่เว้นแม้กระทั่งเดี๋ยวให้ชม ไม่เว้นแม้กระทั่งหลังคา ดู หลังคาวัด สีเหลืองด้วยเช่นเดียวกัน ไปดูที่ไหนก็อยากดู นะฮะหรือว่าขึ้นไปทาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะนี่คือจุดต่างๆสำหรับการถ่ายรูปนะฮะ รายละเอียดสวยงามมากนะฮะเมื่อกี้เราไปที่ วัดหัวสวนนะฮะ วัดหัวสวนนี่ก็จะเป็นลักษณะของโบสถ์สแตนเลสซึ่งเป็นโบสถ์เงินแต่รายละเอียดนะฮะในเรื่องของการ จัดลายฉลุอะไรต่างๆจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้พวกเราจะคุ้นเคยกันดีนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะฮะคือมันเข้าได้ที่เดียว คือเป็นที่ฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ต้องเดินอ้อมมาฝั่งนี้ เอ๊ะฝั่งนี้เปิดหรือเปล่าแต่ว่าคนไม่เข้านะฮะ นี่เลยนะอ๋อฝั่งนี้ก็เปิดเหมือนกัน เนี่ยนะท่านสังเกตดูดีๆนะครับ คือลักษณะเป็นรายละเอียดของการแกะสลักที่ เราคุ้นเคยนะ ถ้าเกิดเทียบกับวัดที่เป็นวัดเงินที่บอกว่า ทำด้วยสแตนเลสที่เป็นวัดเงินเมื่อกี้พาไปชมละ รายละเอียดจะน้อยมากนะฮะถ้าเกิดมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยโอ้โหนะฮะ ดูรายละเอียดที่เราคุ้นเคยนี่คือโบสถ์ ที่ก็น่าสนใจท่านใดที่อยากมาเที่ยวชมนะฮะก็ไม่ควรพลาดเลยอยู่ที่ ฉะเชิงเทรานะฮะบางคล้า ขับรถมา จากกรุงเทพก็ คิดว่าเลยวัดสมานมาอีกประมาณ20 10 หรือ 20 โล นะแต่นั้นก็รวมๆแล้วเนี่ยก็จะสักประมาณ 40 โล 50 โลจากกรุงเทพเนาะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจ ก็อยากมาแนะนำนะฮะท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาชมดูนะครับมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บอกว่าเป็น ศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยอันนี้น่าสนใจอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ โอเคนะครับ ไปละ